สวัสดีครับพี่น้องคุณผู้ชมครับ มื้อนี้แอดมินอยู่ที่จังหวัดยโสธรครับพี่น้อง วิมานพญาแถนครับ จังหวัดยโสธรครับพี่น้อง พอดีมีโอกาสได้มายโส ก็เลยแวะเข้ามาเที่ยวหม่องนี้ล่ะครับ ตรงวิมานพญาแถนเนี่ยนะครับ รูปปั้นพญานาคขนาดใหญ่เลยครับพี่น้องคุณผู้ชม งดงามซะเหลือเกินเนาะ เดี๋ยวสิพาพี่น้องย่างเลาะชมบรรยากาศซะก่อนครับ ผมเพิ่งมาครั้งแรกครับ เพิ่งสิมาครั้งแรก มีโอกาสได้แวะเข้ามาเนาะ นี่คือบรรยากาศนะครับ ก็สิมีร้านค้าร้านขายอาหารการกินเนาะครับ ร้านค้าร้านขายอาหารการกิน ปลาหมึกย่างก็มี กล้วยปิ้งก็มีครับ ลูกชิ้นทอด มื้อนี้มื้อที่แอดมินเดินทางมานี่ก็ 25 กันยายนเนาะครับพี่น้องคุณผู้ชม ตั้งใจมาธุระจังหวัดยโสธรครับ ผ่านมาใกล้ใกล้หม่องนี้ละ สวนเฉลิมพระเกียรติเนาะครับ ก็เลยแวะเข้ามาเบิ่งมาชมเนาะครับ สวนพญาแถนเพิ่นว่าเนาะครับ พี่น้องคุณผู้ชม ก็สิมีอาคารพญานาค เป็นรูปปั้นพญานาคขนาดใหญ่ แล้วก็สิมีรูปปั้นพญาคันคากขนาดใหญ่เนาะครับ ก็สิพาพี่น้องคุณผู้ชมเลาะชมล่ะครับ แล้วก็สิมาสืบข่าวพี่น้องทางยโสว่าเลขเด็ดเลขดังเพิ่นได้ตัวใดเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิลองถามพี่น้องทางยโสเบิ่งเนาะครับ พี่น้องคุณผู้ชมก็ติดตามไปพร้อมๆ กันก็แล้วกันครับ ว่าเลขดังเลขซาทางเมืองยโสธรเพิ่นดังตัวใด เพิ่นซาตัวใดเนาะครับ พี่น้องคุณผู้ชมครับ พี่น้องคุณผู้ชมครับ ก่อนที่เฮาสิเข้าไปชมในอาคารพญานาค แล้วก็อาคารพญาคันคากเนาะครับ เฮาก็ต้องมาซื้อบัตร ถ้าพี่น้องเป็นคนต่างจังหวัด บ่ได้มีภูมิลำเนาตามบัตรประชาชนอยู่จังหวัดยโสธรนี่ก็ ต่างจังหวัดครับ ซื้อบัตรในราคา 40 บาทเนาะครับ ผู้ใหญ่เนาะครับ 40 บาท ถ้าพี่น้องที่มีภูมิลำเนาตามบัตรประชาชนอยู่จังหวัดยโสธรนะครับ ซื้อบัตรได้ในราคา 20 บาทครับ พี่น้องคุณผู้ชม ก็สามารถเข้าชมภายในอาคารได้เนาะครับ ได้เลขตัวใดอ้ายงวดนี้ เลขดังตัวใดงวดนี้
เลขดังไว้
ทางเฮา
เลขโรเบิร์ตเลยครับพี่ เลขโรเบิร์ตเลยครับ
จังใดก่อน
เลขโรเบิร์ตนะครับโรเบิร์ตสายควัน
เจ้ตัวใด
ฮ่าฮ่าโอเคอายุเหรอ
55ครับพี่น้อง เลขไอ้โรเบิร์ต
แม่น
เลขไอ้ โล่งเพิ่นบ่ฝาโล่งบ่เฮ้ยเลขอิหยัง
เลขฝาโลงคนอย่าง
อายุ
อายุอันนี้อายุ
นี่ก็บ่ค่อยได้ติดตามข่าวอย่างต่อเนื่อง55นี่เป็นเลข โรเบิร์ตครับ ที่เพิ่นเพิ่งเสียชีวิตไปเนาะ55เลขโรเบิร์ตครับ แต่ว่า เลขบัตรเข้าส้มงวดนี้นี่ครับได้582เล่มที่582แล้วก็ เล่มที่83ห้วยบ่แม่นสิได้ทั้งบนทั้งล่างติบัดนี้ พี่น้องคุณผู้ชมก็ลองใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเอานะครับเดี๋ยวพาพี่น้องย่างเลาะเมืองบรรยากาศต่อนะครับ ย่างเลาะ อยู่นี่มีหม่องใดเพิ่น หาเอาโชคเอาลาภบ่แม่สามารถในเนี่ย
อยู่ค่ะ มีค่ะ ขอย่านางรำก็ได้ค่ะ
อ๋อนี่แม่นบ่
ค่ะ บางคนเพิ่นก็เข้าไปขอในหั้น
ถ้าเฮาขอน้ำยานางรำนี่เฮาเฮ็ดจั่งใดธูปเทียนนี่จุดจักดอก
เราก็ บ่ค่ะบ่ได้
จักดอก
อั่น ว่าหยัง ก็ คือเว้านำเพิ่นนี่ล่ะทั่วไปแม่นแม่น
นบมือใส่หัวอธิษฐานเอาเลยแม่นบ่
ค่ะ นอกจากว่า เออ เราถูกเราหยัง เราอยากมา กราบมาไหว้เพิ่นอีกเทื่อหนึ่ง เพราะว่าศรีสะเกษอะ เพิ่
เจ้
นได้เป็นหลายอยู่ค่ะซื้อได้เป็นพันบาทพู้นแหมค่ะ
เจ้ เจ้
ค่ะ เพิ่นก็มา
แล้วงวดนี้อั่นมีผู้ใดมากระซิบแหน่บ่ว่าเพิ่นได้
บ่ค่ะ บ่ค่อยกระซิบ <chuckles> พวก
ตัวเลขเด็ดๆอิหยังจั่งซี้
ยายขายของซื่อซื่อบ่
อ๋อครับ
เพิ่นให้ขายของมั้ง เพิ่นให้ตั้งแต่แขกบ้านอื่น
ให้แต่ทางไกลมาเนาะ
แม่น
ผู้อยู่ใกล้นี่ก็ถ้าเป็นผู้บริการ
ถ้าทาง ค่ะ
เสบียงอาหารนี่ล่ะติ
แม่นค่ะ
ครับนี่ครับ ไปขอน้ำแม่นางรำ
ได้ค่ะ นั่นล่ะค่ะขอแม่นางรำก็ได้
แล้วการตรงอัน เจ้าแม่นางรำครับพี่น้องคุณผู้ชม เพิ่นแม่ผู้เพิ่น ขายของฝากขายสินค้าโอท็อปเพิ่นบอกว่า ผู้ใดเพิ่นมาเพิ่นก็มาขอโชคขอลาภอยู่หม้องนี้อยู่ว่าซั่น เอ๊ะเฮาสิขอจั่งใดล่ะครับบัดนี้ ขอนำเจ้าแม่นางรำ ผมก็เพิ่งมาครั้งแรกเนาะครับ เจ้าแม่ใส่แมสพร้อมครับ นี่ครับพี่น้องคุณผู้ชม เจ้าแม่เอ้ย มื้อนี้ก็เดินทางมา ฮอดเมืองยโสเมืองบั้งไฟ เพื่อว่าสิได้โชคได้ลาภนำเนาะครับ ก็ แบ่งโชคแบ่งลาภให้ลูกให้หลานเนี่ยครับ ให้พี่น้องคุณผู้ชมนำเด้อ เดี๋ยว หาหม่องส่องกันครับพี่น้อง ห้าเทียนั่นนะครับ เพิ่นใส่เสื้อลายขีดพุ่นนี่ครับนี่ นี่ครับ เดี๋ยวส่องให้มึงนะครับ เข้าส่องเสื้อแม่นางรำนี่ล่ะเนาะ เพื่อว่าสิมีตัวเลข ให้เห็นนะครับพี่น้อง พอได้เป็นแนวทางครับ แต่ว่านี่ครับ ผมเข้ามาผมซื้อบัตร เข้าชมอาคารพญาคันคากแล้วก็พญานาค เลขบัตรนี่ครับ ผมได้ เล่มที่582ครับพี่น้องคุณผู้ชม แล้วก็เลขที่บัตรเนาะครับ เลขที่บัตรนี่83ห่วยได้เทิงบนเทิงล่างเลยดิเนาะ พี่น้องคุณผู้ชมก็ ลองมึงครับ เพื่อว่าสิได้เป็นแนวทางเนาะครับก็ใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง เนี่ยเจ้าแม่นางรำครับ แสดงว่าสิมีพี่น้องเพิ่นมาขอโชคขอลาภไปดอกเห็นดอกไม้เนาะครับ เห็นดอกไม้มาคล้อง นี่ครับ แต่ว่าก็บ่ฮู้ว่าเพิ่น ขอโชคจั่งใดเนาะ เพิ่นนี่ครับ นี่บ่นี่คือจัง ห่วย คือจังเลข4กับเลข5เด้อครับนั่นครับ เนาะ เป็นรอย อยู่ตรงแขนปูนปั้นน่ะนะครับ คือจัง4กับ5เด้ล่ะครับก็ ใส่วิจารณญาณในการรับชมครับพอได้เป็นแนวทางเนาะพี่น้องเนาะ ครับ รอมึงบรรยากาศทางนอกสักกันเนาะ หม่องเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภก็มีอยู่ครับ มีผู้เพิ่นมีแม่ค้ามาตั้งแผงอยู่ ได้ตัวใดดังแมงวะนี่ทางเฮา
โอ้ย อันเลขดังเพิ่นหมดแล้วตัว
ที่ตัวใด
5995จ้ะ
5995นี่เลขอีหยังเนาะ
เลขหลวงปู่หลวงปู่หยังหลวงปู่สิงห์บ่
เลข
หลวงปู่สิงห์
หลวงปู่สิงห์วัดบ้านอำเภอเลิงพุ่นบ่ ครับ5995
ไม่ได้มองพ้นไหวขอพร
ไอ้มองขอเลขขอหยังไปตรง พอพญาแถนน่ะบ่
พญาแถน จ้ะ
อ๋อครับ
มาสักการะบูชากราบไหว้
5995 เลขหลวงพ่อหยังก่อแม่
หลวงพ่อสิงห์
หลวงพ่อสิงห์เลิงนกทา ครับ พี่น้องก็ลองฟังไว้ พอได้เป็นแนวทางครับ ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนำ คันถืกก็จั่งค่อยมาเลี้ยงขนม แม่ลาวอยู่นี่ล่ะครับนี่ อยู่นี่ประจำบ่แม่
จ้ะ
ครับ
นั่นได้ย่างเลาะถ่ายไปนอก
ครับ เดี๋ยวสิเข้าไปชมในหั้นกัน บ่ทันเข้าไป เฮาเข้าไปทางประตูใดนี่ พญาคันคาก ครับ
แล้วก็ออกไปทางพุ้นเด้อบาดนี้ เวลาออกไปสิ
ออกด้านหน้าพุ้นแม่นบ่
มันจะงาม ถ่ายรูปริมน้ำไปเลย
ครับ
มันจะงาม
ครับ
แต่อยากถ่ายรูปนำก็ได้
ครับ ครับ พี่น้องคุณผู้ชมครับ สรุปว่ามาเมืองยโสมื้อนี้ มาเที่ยวมื้อนี้เนาะครับ จากการสืบถามสอบถามพี่น้องชาวจังหวัดยโสธรที่อยู่หม่องนี้ เลขเด็ดเลขดังของเพิ่นเนาะครับ ทางยโสธรก็คือ 5995 ครับ พี่น้องคุณผู้ชมผู้ใดมักเลขตัวนี้ก็อยากสิติดตาม หรือว่าอยากสิตามเลขตัวนี้ อยากได้แนวทางตามนี้ก็ลองเบิ่งนะครับ อันนี้คือเลขจากการสอบถาม ขอบคุณสำหรับการติดตามคลิปนี้ครับ พบพ้อกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ